สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NFI Podcast มาถึงตอนนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาหารอนาคตที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมอาหารอีกตัวหนึ่ง นั่นคือแมลง ความน่าสนใจของแมลงในอุตสาหกรรมอาหารอยู่ตรงไหน ทำไมถึงถูกจัดเป็นอาหารอนาคต วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมยุรา ปรารถนาเปลี่ยน ผู้จัดการแผนกออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สถาบันอาหาร หัวหน้าโครงการยกระดับกระบวนการแปรรูปจิ้งหรีดผงสู่เชิงพาณิชย์ จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังก่อนอื่นพักขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงการรับประทานแมลงเป็นอาหารกับชนิดของแมลงที่สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้กันก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าคงมีคุณผู้ฟังหลายท่านเลยนะคะที่ไม่ทราบจริงๆว่าแมลงสามารถรับประทานเป็นอาหารได้หรือไม่ทราบว่าแมลงชนิดใดรับประทานได้และชนิดใดรับประทานไม่ได้กันบ้างนะคะ จะขอหยิบยกข้อมูลในหนังสือที่มีชื่อว่า one hundred Million Year of Food ของสตีเฟนลีนักมนุษยวิทยาที่มีชื่อเสียงมาเล่าให้ฟังนะคะ เขาได้เขียนอธิบายวิวัฒนาการของมนุษย์ด้านการเปลี่ยนแปลงการกินไว้ว่าย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีก่อนบรรพบุรุษของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ตอนนั้นก็คือน่าจะเป็นมนุษย์วานอนหรือที่เรียกว่าเอฟนะคะรู้จักการกินแมลงเป็นอาหารกันแล้วและมีการรับประทานแมลงมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนร่างกายของมนุษย์นะคะสามารถย่อยเปลือกแข็งๆของแมลงซึ่งมีองค์ประกอบของสารไคตินได้แต่พอมนุษย์รุ่นต่อมาได้ลงจากต้นไม้เมื่อประมาณสองร้อยล้านปีก่อนและเปลี่ยนแปลงวิถีการกินใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแบบทุ่งหญ้าเริ่มหาอาหารด้วยการล่าสัตว์การทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชไว้รับประทานเองก็ทำให้การบริโภคแมลงเป็นอาหารหลักของมนุษย์เริ่มหมดไปพร้อมๆกับการสูญเสียความสามารถในการย่อยสารไคตินเลยทำให้บางคนนะคะแพ้สารตัวนี้ในปัจจุบันแต่เท่าที่มีการจดบันทึกเกี่ยวกับการบริโภคแมลงที่สืบย้อนกลับไปได้นะคะก็พบว่าในสมัยกรีกเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่าชนชั้นสูงชาวกรีกมีการบริโภคจักจั่นเป็นขนมขบเคี้ยวแล้วก็คน ในยุคโรมันก็มีการบริโภคตัวอ่อนของแมลงเต่าทองด้วยจากนั้นนะคะการรับประทานแมลงเป็นอาหารของคนนะคะก็ค่อยๆเลือนหายไป ทีนี้มาพูดถึงว่าจุดพลิกผันนะคะที่ทำให้แมลงกลับมาเป็นอาหารหลักของผู้คนทั่วโลกในปัจจุบันนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อปีประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดย เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะคะ ได้ตีพิมพ์รายงานการศึกษาที่มีชื่อว่าแมลงที่สามารถบริโภคได้ อนาคตความมั่นคงด้านอาหารและอาหารสัตว์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Edible Insect Future Prospect for Food and Feed Security นะคะ จริงๆต้องแอบปลื้มใจนิดนึงนะคะ เพราะว่ารายงานฉบับนี้มีนักวิจัยไทยท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ร่วมเขียนรายงานด้วย นั่นก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุพาหานบุญทรงนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชากีฏวิทยาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็เลยทำให้แมลงนะคะ กลายเป็นอาหารโปรตีน แล้วก็เกิดเป็นอาหารอนาคตขึ้นได้นะคะ
ซึ่งในรายงานฉบับนี้
เขาชี้ให้เห็นว่าความจำเป็นของการบริโภคแมลง แล้วก็ประโยชน์ของการบริโภคแมลงเนี่ย น่าสนใจยังไงนะคะ โดย เอฟ เอ โอ เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจำนวนประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตนะคะ ปัจจุบันเราคงรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าคนเนี่ยมีจำนวนมากถึง แปดพันสี่สิบห้า ล้านคนนะคะ
แต่จะเพิ่มขึ้นอีกมาก
จะเพิ่มเป็นถึง เก้าพัน ล้านคนในปี สองพันห้าสิบ แล้วนอกจากนั้นนะคะ สภาพอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเนาะเราเจอทั้งภาวะเรือนกระจกนะคะ สภาพความแปรปรวนของอากาศ ก็จะส่งผลทำให้การผลิตอาหารเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ โดย เอฟ เอ โอ เขาคาดการณ์ว่าถ้าเกิดภาวะแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร ดังนั้นมนุษย์จำเป็นจะต้องหาแหล่งอาหารทดแทนนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของอาหารโปรตีนทดแทน ซึ่งแมลงก็จะเริ่มมาเป็นพระเอกในอนาคตข้างใกล้นี้นะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึง เรารู้ว่าแหล่งอาหารโปรตีนของมนุษย์เนี่ยมีสองแหล่งที่สำคัญในปัจจุบันนะคะ แหล่งแรกก็คือเนื้อสัตว์จากปศุสัตว์ก็ได้แก่เนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา ซึ่งจริงๆเวลาเราเอามาบริโภคเราก็ต้องมีการเลี้ยงในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีการใช้อาหารเลี้ยงจำนวนมาก แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน ยาปฏิชีวนะ แล้วก็สารเคมีต่างๆแหล่งที่สองก็คือถั่วเหลืองนะคะ ที่ได้จากการเพาะปลูก ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็เป็นการตัดแต่งพันธุกรรมเพิ่มเข้าไปด้วย โดยต้องใช้พื้นที่ปลูกจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลง แล้วก็สารเคมีต่างๆด้วย ดังนั้นในรายงานของ เอฟ เอ โอ จึงได้เสนอข้อดีนะคะ ของแมลงที่เหนือกว่าอาหารโปรตีนจากเนื้อสัตว์และถั่วเหลืองไว้สามข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือแมลงเนี่ยเป็นแหล่งของโปรตีนไขมันวิตามินที่สูงกว่าเนื้อวัวและถั่วเหลืองนะคะ โดยแมลงมีอัตราการแลกเนื้อต่ำกว่าการเลี้ยงปศุสัตว์แบบเดิม อัตราการแลกเนื้อต่ำยังไง ก็คือว่าการเลี้ยงแมลงกับเลี้ยงโคเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเลี้ยงให้ได้น้ำหนักของเนื้อที่เท่ากัน เราจะใช้ปริมาณอาหารที่ไม่เท่ากัน โดยแมลงเนี่ยจะใช้อาหารที่ต่ำกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลี้ยงแมลงหนึ่งกิโล เราต้องใช้อาหารเลี้ยงสองกิโลนะคะ ในขณะที่เราเลี้ยงเนื้อวัวให้ได้เนื้อหนึ่งกิโล เราต้องใช้อาหารเลี้ยงถึงแปดกิโลนะคะข้อสองนะคะ การเลี้ยงแมลงไม่ต้องใช้พื้นที่และใช้น้ำจำนวนมากเหมือนการเลี้ยงปศุสัตว์แบบเดิมนะคะ โดยหากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย อย่างเช่นการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เราใช้พื้นที่น้อยกว่าการเลี้ยงโคเนื้อนะคะ ถึงหกเท่า สิ้นเปลืองอาหารน้อยกว่าการเลี้ยงโคเนื้อสิบเท่า แล้วก็ใช้น้ำน้อยกว่าการเลี้ยงโคเนื้อถึง หนึ่งพัน เท่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจิ้งหรีดเนี่ยกินแค่น้ำอย่างเดียวเนาะ ไม่ต้องใช้น้ำสำหรับการอาบหรือทำความสะอาดคอกเหมือนการเลี้ยงวัวค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสาม การเลี้ยงแมลงไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสูง ลงทุนน้อย แล้วก็สามารถเลี้ยงที่ชนบทได้ โดยจะไม่ก่อให้เกิดก๊าซมีเทนนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ถ้าช่วงนี้ท่านใดเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องเอ่อฟาร์มปศุสัตว์เกิดการระเบิด สงสัยไหมคะว่ามันระเบิดได้ยังไง มันระเบิดจากการที่เอ่อการเลี้ยงปศุสัตว์อะค่ะ จะเกิดมูลสัตว์นะคะ ซึ่งเรามักจะเอามาใช้หมักเป็นก๊าซมีเทน ก๊าซมีเทนก็คือก๊าซหุงต้มนั่นแหละค่ะ เราสามารถเอาเก็บตัวนี้มาใช้ได้ ประโยชน์มีเยอะนะคะ แต่โทษก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าเราควบคุมไม่ดีนะคะ ก็จะเกิดอันตรายสามารถระเบิดได้ แล้วพอระเบิดเกิดอะไรขึ้นคะ ฟาร์มปศุสัตว์นั้นก็คือแทบจะละลายหายไปเลย ปศุสัตว์ทั้งหมดก็ตายไปด้วยนะคะ ดังนั้นจากที่เล่ามาเนาะจากรายงานของ เอฟ เอ โอ อะค่ะ จะเห็นได้ว่าทั่วโลกโดยเฉพาะทางตะวันตกนะคะ อย่างอเมริกายุโรปเนี่ยก็เริ่มรับประทานแมลงเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในประเทศไทยของเราบ้างนะคะ จากการสืบค้นข้อมูลนะคะ เราไม่พบบันทึกที่กล่าวถึงการเริ่มรับประทานแมลงเป็นอาหารของคนไทยที่ชัดเจนนะคะ แต่จากคำบอกเล่าของบรรพบุรุษรุ่นต่อรุ่น และก็วิถีการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาร้อยปีของคนไทยเนี่ยค่ะ เราบริโภคแมลงมาโดยตลอดนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคเหนือของไทย ดังนั้นการรับประทานแมลงเป็นอาหารจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะของคนไทยเมื่อเทียบกับคนตะวันตกนะคะ และเมื่อมีความต้องการรับประทานแมลงเป็นอาหารเพิ่มขึ้นจึงเกิดการเลี้ยงแมลงเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เพื่อจำหน่ายอย่างจริงจังนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดอาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือคงจะได้เห็นฟาร์มการเลี้ยงแมลงกันบ้างนะคะ ทีนี้มาดูว่าชนิดของแมลงที่สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้มีอะไรบ้างนะคะ จริงๆทั่วโลกเนี่ยมีแมลงมากกว่า สามร้อย สายพันธุ์นะคะ ที่สามารถรับประทานเป็นอาหารได้ บางงานวิจัยก็มากกว่านี้นะคะ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนาะที่ทำให้ข้อมูลของสายพันธุ์ของแมลงที่กินได้เนี่ยแตกต่างกัน แต่ แมลงที่นิยมนำมาบริโภคกันจริงๆมีไม่กี่ชนิดนะคะซึ่ง เอฟ เอ โอ ก็ได้รวบรวมสถิติและจัดกลุ่มของแมลงที่นิยมนำมาบริโภคเป็นอาหารไว้ดังนี้นะคะมากที่สุดเลยประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแมลงในกลุ่มของด้วงและก็แมลงปีกแข็งนะคะรองลงมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแมลงในกลุ่มของผีเสื้อนะคะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นแมลงในกลุ่มของผึ้ง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นแมลงในกลุ่มของจิ้งหรีดและตั๊กแตน แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแมลงในกลุ่มของมวนนะคะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย นิยมเลี้ยงแล้วก็แปรรูปนะคะเป็นในเชิงอุตสาหกรรมอย่างจริงจังเพราะว่า ปัจจุบันนะคะแมลงเนี่ยเริ่มเริ่มได้รับความนิยมและเราเนี่ย มีการทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมอย่างเป็นรูปเป็นร่างนะคะเนื่องจากว่ามีตลาดรองรับนะคะโดยเฉพาะตัวแมลงที่เรียกว่าจิ้งหรีดนะคะซึ่งการเลี้ยงจิ้งหรีดในฟาร์มปัจจุบันเนี่ยเราจะเลี้ยงกันด้วยอาหารโปรตีนสูงนะคะเราไม่ใช่ให้กินพืชผักผลไม้หรือว่าน้ำค้างโดยทั่วไปเหมือนในอดีตนะคะการเลี้ยงเป็นฟาร์มเพื่อจำหน่ายเพื่อเอา คุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีนเราต้องเลี้ยงด้วยอาหารนะคะซึ่งอาหารโปรตีนสูงเนี่ยก็จะทำให้จิ้งหรีดที่เลี้ยงได้เนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะคะโดยโปรตีนที่เราได้จากจิ้งหรีดเนี่ยปัจจุบันที่เราทำได้ก็คือมีมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยวัตถุดิบจิ้งหรีดสดที่เลี้ยงมาเนี่ยเราสามารถเอามาแปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งอบทั้งทอดแบบทั้งตัวหรือจะเอามาบดเป็นผงแล้วนำผงจิ้งหรีดที่ได้เนี่ยค่ะไปเพิ่มเติมในอาหารชนิดต่างๆนะคะเช่นที่เราเห็นผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศก็จะมีจิ้งหรีดแห้งจิ้งหรีดอัดเม็ดสปาเกตตี้ผสมผงจิ้งหรีดคุกกี้ผสมจิ้งหรีดหรือที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากผงจิ้งหรีดซึ่งนักกล้ามหรือผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและต้องการโปรตีนเสริมมักจะให้การยอมรับนะคะตอนนี้ได้รับการยอมรับอย่างมากนะคะก็คือเขาเอาไว้สำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากและประเทศไทยก็กำลังได้รับความนิยมตามมาเช่นเดียวกันนะคะในต่างประเทศมีประเทศไหนบ้างนะคะที่ให้การยอมรับจิ้งหรีดผงนะคะเราทำเป็นโปรตีนเชคเนี่ยก็จะมีสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นสหภาพยุโรปนะคะ ทำให้ตอนนี้นะคะประเทศไทยเราสามารถส่งผงจิ้งหรีดคุณภาพสูงเนี่ยไปจำหน่ายยังประเทศต่างๆเหล่านี้ได้เรามีตลาดส่งออกแล้วนะคะตลาดส่งออกจิ้งหรีดผงที่สำคัญของไทยก็จะมีอเมริกาญี่ปุ่นฝรั่งเศสและก็เม็กซิโกโดยถือว่าณตอนนี้เรายังมีคู่แข่งขันค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าตลาดมีความต้องการสินค้าที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยซึ่งประเทศไทยเราทำได้แล้วนะคะในขณะที่ประเทศคู่แข่งเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนี้ยังตามเราอยู่อีกเยอะนะคะ ดังนั้นในส่วนของเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีดเพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพของสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยก็จะต้องจัดทำมาตรฐานฟาร์มจิ้งหรีด จี เอ พี ตามข้อกำหนดของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารเพื่อควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบจิ้งหรีดสดให้ได้มาตรฐานนะคะปลอดจากโรคและโรคระบาดต่างๆ จริงๆเวลาเราเลี้ยงสัตว์เป็นฟาร์มอะค่ะมักจะเกิดโรคติดต่อและก็โรคระบาดนะคะซึ่งถ้าเราทำตามมาตรฐาน จี เอ พี ที่ทางหน่วยงานรัฐได้กำหนดขึ้นก็จะทำให้ปลอดจากโรคนี้ได้นะคะและในส่วนของผู้ประกอบการที่ต้องการจะแปรรูปจิ้งหรีดไปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารในรูปแบบต่างๆก็จะต้องจัดทำมาตรฐานอีกเช่นเดียวกันนะคะก็คือมาตรฐานกระบวนการแปรรูปที่ถูกต้องตามข้อกำหนดของ จี เอช พี และ เอช เอ ซี ซี พี นะคะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ มีความปลอดภัยต่อการบริโภคของคนต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะจึงจะทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้รับการยอมรับในตลาดสากลนะคะ ในส่วนของสถาบันอาหารเองเราได้มีโอกาสนะคะเข้าไปร่วมในการผลักดันให้อุตสาหกรรมการผลิตและแปรรูปแมลงเป็นอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตอย่างต่อเนื่องนะคะเราเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะด้วยการศึกษาเรื่องของศักยภาพและแนวทางการใช้ประโยชน์จากแมลงเชิงพาณิชย์ซึ่งอันนี้เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จัดทำโครงการศึกษาตลาดผลิตภัณฑ์อาหารจากแมลงเพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารขึ้นโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมและณวันนี้นะคะที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะเราทำโครงการยกระดับกระบวนการแปรรูปจิ้งหรีดผงสู่เชิงพาณิชย์ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะโดยโครงการทั้งหมดที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องนี้เรามีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการผลักดันให้อุตสาหกรรมอาหารอนาคตกลุ่มแมลงสามารถเติบโตและแข่งขันได้ในสากล ด้วยการช่วยให้ผู้ประกอบการนะคะที่แปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรกรที่เลี้ยงและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้าใจถึงความต้องการของตลาดและสามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานได้อย่างถูกต้องนะคะในส่วนของสถาบันอาหารนะคะจริงๆเรามีบริการที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการเพิ่มเติมนอกจากที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะเรามีบริการเรื่องของการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ด้านความปลอดภัยอาหารและคุณค่าทางโภชนาการที่จะสามารถรับประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์และคุณค่าทางโภชนาการของแมลงได้นะคะโดย ด้านเฉพาะด้านของโปรตีนนะคะซึ่ง ในตัวจิ้งหรีดที่เราเลี้ยงนะคะเกษตรกรไทยเลี้ยงเนี่ยมีคุณภาพนะคะเหนือกว่าคู่แข่งจากที่เราได้มีการตรวจวิเคราะห์มาโดยห้องแลบของเราเนี่ยนะคะเราได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลสามารถที่เอาผลไปยืนยันได้ทั่วโลกเลยนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีการควบคุมนะคะกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน จี เอช พี และก็ เอช เอ ซี ซี พี ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ โดยเรามีที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบผังโรงงานแปรรูปนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แมลงที่ถูกต้องตามข้อกำหนดของปศุสัตว์ รวมถึงเรายังมีหน่วยบริการเรื่องของการออกแบบ แล้วก็พัฒนาตัวผลิตภัณฑ์อาหารที่มีแมลงเป็นส่วนประกอบ โดยทำให้มีรสชาติเนื้อสัมผัสและประโยชน์ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค เนื่องจากว่าเรามี Pilot Plant นะคะ ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือในการแปรรูปอาหารด้วยเทคโนโลยีต่างๆอย่างครบครันนะคะ ก็พูดกันมาเยอะเนาะถึงเรื่องแมลงคิดว่าทางผู้ประกอบการแล้วก็คุณผู้ฟังตอนนี้น่าจะสนใจแล้วแหละนะคะ ถ้าหลายท่านนะคะมีความสนใจนะคะอยากที่จะต่อยอดเกี่ยวกับ การพัฒนานะคะอุตสาหกรรมแมลงร่วมไปกับหน่วยงานของสถาบันอาหารหรือว่าหน่วยงานภาครัฐนะคะหรือแม้แต่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่สถาบันอาหารได้นะคะเรามีหมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อนะคะก็คือ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด หก แปด แปด นะคะต่อ เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะเรายินดีแล้วก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ท่านก้าวไปสู่ธุรกิจและอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับ NFI เล่าเรื่องผ่าน Podcast EP สอง นี้นะคะ อาหารอนาคตจากแมลง น่าจะทำให้ทุกท่านนะคะ ได้ทราบถึงมุมมองใหม่ และเกิดไอเดียทางธุรกิจได้บ้างนะคะ และใน อี พี หน้านะคะ ติดตามกันว่าสถาบันอาหารจะนำในส่วนของเรื่องราวต่างๆดีๆ และมีสาระมากมายค่ะ มาเล่าให้กับทุกท่านฟังอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ